โอ้ รื้อแล้วครับ ถอดไฟ ถอดไฟ นี่ก็จะเป็นไฟใหม่นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไป
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เหลือแค่เดินไฟบนลงมาล่าง เสร็จแล้ว
อู้ แตก แกะยากเหมือนกันครับ มันเป็นกิ๊บล็อกวะครับ ได้แล้ว เรียบร้อย นี่เรา
วางอย่างเดียว เดี๋ยว เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ อู้ โล่งเลย เบอร์ 12 หลอดมันขาดมั้ง หลอดนี่น่าจะต้องซื้อหลอดมาใส่ ตามจริงเปลี่ยนข้างเดียวก็ได้นะ
ทีมดารา ดารา ป้าดูดี
ทีมงานตัวตลก
ใครนะทีมงานดาราไอ้
แม็ก ทีมงานตัวตลก เมื่อกี้ถ้าเธอมา พี่ว่าจะใส่ทำดูดิ
ก็จะเตะสายพื้นมา
<laughs>
ขาดขาด
มันขาดหรอครับ เลยยาวเลยยาวมากเลย ทำไมน้ำมันเข้าเนาะตัวนี้ เป็นไร
ทำอะไร ทำที่ออกไปแบบนี้ เลยว่ารถอะไรวิ่งไม่ได้พอจะเอาวันนั้นอ้างนั้นอันนี้รถไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยมันไม่ใช่หรอก รถทำไม่หอนไม่อะไรก็ แล้วแต่ลูกค้า แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนโอเคบางคนไม่ได้
ต้องทา น้ำยาพิเศษครับ
ราคาของเขาจะ
เปลี่ยนข้างเดียวก็ได้นะพี่ตามจริง แต่ถ้าแกให้เปลี่ยนสองข้าง
ก็เปลี่ยนสองข้าง
ครับ เจ้าของเขาสั่งมา
อันนี้ก็อยู่สวยนะนี่
นั่นแหละโอ้อันนี้ยังดีกว่าอันนี้เลย
อันนี้เหลืองใส่ข้างเดียวก็แล้ว อันนี้ยังขาวสวยจัง
นั่นแหละอันนี้สวยมากเลย ติดรถเลยเนาะ
นั่นแหละของติดรถ
ออกมาแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนกี่ตัวครับน่าจะตัวเดียวแล้วมั้งไม่รู้เราดูก่อนครับ โอ้ผมเพิ่งรู้ว่ามันมี ไออัตราบีตรงนี้ด้วยนี่ ใครที่ขับไฮเทคเกียร์ยากๆครับอัตราบีตรงนี้นะครับนี่ แต่ตอนผมขับล็อกกี้ไม่มีนะเกียร์สายอันนี้มันไม่ใช่เกียร์สายไง เดี๋ยวต้องไปดูเมกาเอาเมกามีไหม
บ้านสิบเอา
ใส่ไม้เรียบร้อย ติ๊กเกอร์นี่ยังหาไม่ได้เลยครับติ๊กเกอร์อะไรนะเหยี่ยวหรือว่าอะไร
เชื่อมเหล็กเชื่อมกับลวดนั่นน่ะ ลวดธรรมดา ขึ้นได้
ได้อยู่ตัวจำเลย แล้วมันเชื่อมได้
ได้โลโก้นี่ไปใส่รถผมนะ โลเลยแหละ
ไอ้ที่ออกอะไรรถธรรมดาเชื่อมมาได้แค่เลย
เอาออนไลน์เด็กคือ
เก็ตกิ้ง
ไม่สูงที่มันพอตกไปยังไง ไม่อะไร
ดูแลตัด
มีอะไรที่อยู่กัน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อะไรวะสายอะไรวะเนี่ย
โอ้
สายอะไรวะเอ้ย
สายระยงเรียงเรียง
ไปแย่เขาตัดไม่ทิ้งเลย
ทำไมน้ำมันเข้าได้เนาะ ตัดทิ้งเลย ตัดนี้
เดี๋ยว
อันนี้
อะไร
นี่
ไม่คุยอะไร ไม่คุย ไม่ตามจริง
เหมือนกันไหมครับ
ที่
ปลั๊กอันนี้มันขี้เหร่มาอย่างนี้
เอาปุ๊บ
เสียบนี่นะ
เหมือนกันเลยครับ ไปแล้ว
เปิดไฟตาเลย
ฮะ
เปิดไฟตาเลย
ไฟหน้า <coughs> ติดไหมครับ โอเค โอเคครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ถอดอย่างนี้เลย ทำช่องลมเป่าแผงแอร์ แต่เย็นแน่นอน โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนี่เปลี่ยนไฟหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมตอนเสร็จสมบูรณ์เลย